าแพรวมัน
หยุด
แกว่าแพรวมันมิวมิวไม่พวกเราอ่ะ
เก่งนักเดี๋ยวตีปากเดี๋ยวตีปากหยุด
ฉันว่าแพรวมันมิวแพร
เข้าใจไหม
วไม่พวกเรานะ
พี่บอย
ร้องรอบเดียวพอ
พี่ปั้น
หยุดหยุด
พี่
หยุด
ไป
เจ้าค่ะพี่ปั้นคนดูพี่มิก
อย่าดื้อหยุดหยุดอย่าเพิ่งหยุดหยุดถาม เก่งนักเก่งนัก นี่แล้วเธอรู้ไหมเธอก้มหัวลงสิ
ไปแล้ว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 
เออเออไปละ
เธอก้มหัวลงก่อน
ก็ผัวก็ผัว
ฉันไปเออเออ
เธอแสกผมไม่ตรงเห็นไหมเธอแสกผม
โอ้โหไปหาน้อง
บ๊ายบายนะ
ไม่ตรง
โยโย่
เธอแสกผมเบี้ยว
อีปัน
เวลาเธอพูดมันก็เลยเบี้ยวเบี้ยว
อีบ้า
โอ้
เออไปแล้ว แยกย้ายกินข้าวหิวบ๊ายบาย
ไปแล้วบ๊ายบาย
บายพี่บอยบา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 ยค่ะสวัสดีค่ะบ๊าย
เจอกัน
อ้าวไม่ลาพี่เหรอบ๊ายบาย
บาย
สวัสดีพี่ปั้นด้วย
บ๊ายบายค่ะพี่ปั้น
จุ๊บแก้มด้วยจุ๊บแก้มด้วย ไม่ใช่จุ๊บแก้มเออเออ
ขออนุญาตนะคะ พี่ปั้นมีเรื่องบอกให้สุดท้าย
บายบาย เออเออเอออ่ะสุดท้าย
อ่ะอ่ะ